สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์ก็ ขอเปิดตัวอีกหนึ่งเซียนเด้อครับพี่น้องเป็น เซียนเลขหลักสิบครับพี่น้องเนาะ เป็นเซียนหลักสิบ เท่านั้นเด้อครับผม บนหลักสิบมี3ตัวครับผมล่างหลักสิบมี3ตัว ครับเพิ่นว่า เลขหลักสิบบนนี่10งวดหลุด1งวดครับพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขล่างนี่น่าจะ2งวดครับผมที่หลุด จังใดไปฟังรายละเอียดนำพอได้อครับผมเพิ่นเป็นเซียนมาจากทางโคราชครับพี่น้องเนาะ ครับหรือว่าเซียนโศกไส้ก็ว่าได้ครับผมเพิ่นอยู่ทางโศกไส้ครับเอาครับพี่น้องเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเพื่อพี่น้องมีเลขหลักหน่วยแม่นๆบ่ว่าบนหรือล่าง ประกบใส่กับเลขพอเบิ่งครับผมเพิ่นจะเป็นเลขหลักสิบเด้อครับพี่น้อง ปักหลักสิบครับพี่น้องเนาะเอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอโศกไส้ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ ก็มาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอโชคชัยกันเลยครับ พ่อครับ ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อเซียนโชคชัยครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับพ่อ เอา
ครับ
เป็นยังไงพ่อครับผม อยู่โคราชใช่ไหมพ่อ
ครับอยู่โคราชครับ
อยู่โคราช ครับ หลักสิบพ่อนี่เป็นยังไงครับผมหลักสิบบนหรือว่าหลักสิบล่างนี่ครับพ่อ เดินดีไหมครับผม
ที่ผมทำมานี่10บนนี่มัน10งวดมันรุดไปทีหนึ่งครับรุดไปงวดหนึ่ง
10งวดเดินดีมา หลุด1ครั้งครับผม
ครับ
โอ้ ครับเด็กหลักสิบอย่างเดียว
แต่ตัวเน้นมันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ
จะเป็นเด่น 3 ตัว
แต่ 3 ตัวนั้น
ครับ
ครับ
ม
แต่3ตัวนั้นมัน10งวดมันรุดงวดหนึ่งครับ
ันเคยหนีไปหลักหน่วยไหมพ่อ
คือ ที่ผมทำนี่ หน่วยเป็นหน่วย10เป็น10ครับ
แล้วมันเคยกอดคอกันไหมครับผม ที่พ่อทำ
ก็เคยเหมือนกันแต่น้อยครั้ง
อ๋อก็มีคือกัน ครับ
ครับครับ
อาจจะเป็นพูดสำเนียงโคราชด้วยครับพี่น้อง
ครับครับครับ
ครับผมครับสำเนียงโคราชครับผม
ครับ
10งวด ครับ นี่แหละครับผมเลขล่างแล้วครับพ่อ
เลขล่างใน10งวดมันหลุดไป2ครั้งครับ
ต่อเนื่องไหมครับผม2ครั้ง หรือว่ามันเว้น
ไม่ต่อแล้วครับ
อ๋อ ครับ พ่อมีข้อมูลไหมพ่อหรือว่าไม่ได้จดไว้
ข้อมูลนะครับ
ครับ
ผมได้จดไว้อยู่ครับ
อ๋อ พอสะดวกบอกบ่ หรือว่ามันยาวไป ถ้า
ผมได้จดไว้8งวดผมได้จดไว้8งวดข้างบนครับ
ขอ8 งวดข้างบนหน่อยพ่อ
ครับ ข้างบนน้องงวดที่หนึ่ง ผมได้จดไว้8งวด
ครับ
งวดที่1สิงหา
1 สค
1 สค มันออก0041
041 ครับพ่อ
ผมคำนวณได้ครับผมคำนวณได้ หลักสิบ347ครับ
347เข้า4ครับผม
ครับ ชิงงวด16สิงหา
ครับพ่อ
เลขมันออก867ผมคำนวณได้45456
456เข้า6ครับผม
ครับ ครับ
1 กย
ชินวด ครับ1กย เลขมันออก606
ครับผม
ผมคำนวณได้056ครับนี่อันนี้กอดคอกันมาเลยครับ
โอ้นี่กอดคอกันมา
ครับ
ก็ไอ้6นี่ก็หนีไปหลักหน่วยครับผม0หลัก10
ครับ ครับ
16 กย
16 กย ผม คำนวณได้169มันออก662
ครับผม
ครับ
เข้าที่2ครับ
นวดวันที่1ตุลา
ครับพ่อ
เลขวันออก665ผมคำนวณได้046ครับ
046เข้าที่6อีกแล้วครับผม
ครับ
16 ตค
งวด16ตุลา
ครับ
เลขมันออก962
ครับผม
ผมคำนวณได้249
249อันนี้หลุดครับผม
วันนี้เรามังปิดครับวันนี้เราปิด
ครับผม วันนี้หลุด
ครับ ครับ
1 พฤศจิกา
1 พฤศจิกา ผมคำนวณได้468มันออก044
468ออก044นี่เข้า4 ครับผม
ครับ ครับ
อันนี้ก็
งวด 16พย
16พย
ผม คำนวณได้2247มันออก 221
2 ครับพ่อเข้า2
ครับ
1 ธันวา
ที่งวด1 ธันวา ผมคำนวณได้124มัน
124
ครับ
มันออก843
43ครับ
เข้า 4
ครับ ผมเลยจดไว้8 งวดครับ
ครับพ่อเอาก็ถือว่าเป็นประโยชน์อยู่พ่อครับผม
ครับ
ก็มาเชียร์จะไปเทียบเบิ่งอีกหลายๆเซียน
ครับ
เอางวดนี้ครับพ่อ
ครับ
งวดนี้
ไหนครับ
งวดนี้เลยพ่อบัดนี้ งวด 16
งวดนี้10 บน
ครับ
ได้479ครับ
479ครับพี่น้องเนาะ
ครับ
479
ผมเน้นไปที่7นั่นแหละตามที่ส่งไลน์ไปนะครับ
พ่อเน้นที่7ครับผม
ครับ
สำหรับเลขล่างขอแต่เป็นตัวเด่นก็ได้เด้อพ่อ ก็มาเชียร์สิบ่ได้ ขอสถิติก็ได้
เลขล่าง ผมไม่ได้จดไว้ครับ
บ่เป็นหยังพ่อเอางวดนี้เลยครับผม
งวดนี้ก็ หลักสิบล่าง145ครับ
145หลักสิบล่าง
ครับผมเน้น5ครับ
เน้นไปที่5ครับผม
ครับ ส่วนข้างบนผมเน้น7ครับ
ครับพ่อ เน้น5 กับ
ตัวนี้นี่มันบางทีก็เข้าบางทีก็หลุดนะครับไม่แน่ครับ
อ๋อครับผม แต่อย่าทิ้งเลข3 ตัว
แต่ ครับ
เป็นหลักสิบ เป็นหลักสิบครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับหลักสิบอย่างเดียวครับ
ครับ
เดี๋ยวโอกาสดีๆผมจะคำนวณหลักหน่วย ด้วยครับ
จะเป็นเลขประกบคู่นะพ่อเนาะ
ครับ
บ้านพ่อติดถนนเลยดินี่ เสียงรถวิ่ง
ติดถนนครับ
<laughs>
รถมาเสียงดังๆก็คุยกันไม่ได้ยินครับ
โอ้ครับพ่อ
ครับ
เปิดร้านบ่พ่อ เปิดร้านบ่ครับผม
ไหนครับ
เปิดร้าน
ก็เปิดร้านขายของชำนิดๆหน่อยๆครับ
ทำอะไรอยู่บ่ โอ้ ครับพ่อ มีเวลาว่างก็คำนวณตัวเลขพร้อม ครับ
ครับ
เอา ขึ้นเวทีงวดแรกครับพี่น้องเนาะ พ่อโชคชัย 10 บน
ครับ
479 เน้นไปที่ 7 10 ล่าง 145 เน้นไปที่ 5 มาเบิ่งไปนำกันครับผม ครับ
ครับ
สถิติพ่อก็แจ้งให้เบิ่งแล้วนะครับ ซี่ลองเทียบเบิ่งก็ได้เด้อครับผม เพื่อมีเลขชนเลขมาประกบได้ครับ
ครับ
เอา ยังไงถ้าพ่อมี ก็บอกยากครับพี่น้องเนาะ ทั้งไทยทั้งโคราช ถ้าพ่อมีเลขแม่นๆครับผม เลขประกบคู่แม่นๆ ถ้ามีมางวดหน้าก็จั่งค่อยมาว่ากันเนาะพ่อเนาะ ถ้าพ่อทำหลักหน่วยได้ เอา ก็มาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
ครับ
ขอบพระคุณพ่อครับผม อยู่ดีมีแฮงครับพ่อ สวัสดีครับ
ครับ ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เลขพ่อโชคชัยเด้อครับผม พ่อโชคชัยครับ ก็มาเชียร์ก็พูดถึงภาษาโคราชกับเว้าได้เด้อครับผม ถ้าโคราชมาก็มาเชียร์กับโคราชใส่คือกันครับ เพราะว่าก็เคยไปอยู่โคราชอยู่ครับพี่น้องเนาะ ประมาณ 5 ปีครับผม ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยครับผม ครับ ก็เลยซึมซับอยู่ครับพี่น้องเนาะ ภาษาโคราชนี่ครับผม เอา คลิปนี้ครับผม พ่อโชคชัย ลองเบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ลองเบิ่งไปนำกันครับ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 67 สถิติพ่อกระแจงมาให้แล้วครับพี่น้องเนาะ 8 งวดย้อนหลัง หลุด 1 งวดครับผม จริงๆเพิ่นมี 10 งวดเด้อครับผมที่เข้ามาครับ อีก 2 งวดขึ้นไปนั่น ก็คือพ่อบ่ได้จดไว้ครับผม ครับ งวดนี้ 10 บนคือ 479 ครับผม ครับ 479 นี่ เรื่องเทียเพิ่นก็เน้นบ่ถืกตัวเด้อครับผม เพิ่นเน้น 7 4 กับ 9 อาจสิมาก็ได้เด้อครับพี่น้องเนาะ อันนี้คือพ่อก็บอกอยู่ครับผมว่าบางเทียเพิ่นก็เน้นบ่ถืกครับผม แต่ว่ายืนหลัก 10 เดินดีครับ และเลขล่างครับพี่น้องเนาะ 145 ครับผม เน้นไปที่ 5 ครับ แต่ลองเบิ่งครับผม กับพ่อโชคชัย เอา ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องจี้โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ